สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟสบุ๊ค วันนี้ก็มีนะครับผมสูตรการคำนวณหวยลาวนะครับนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่ ชื่นชอบนะครับหวยต่างประเทศกันนะครับผม มาดูหวยลาวนะครับผมวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นการออกทดแทนในนะครับผมเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนาะสำหรับที่ได้หวยลาวได้หยุดการออกรางวัลไป คลิปนี้ก็จะเป็นนะครับผมคลิปสั้นๆนะครับสอนคำนวณสูตรหวยลาวเนาะ หวยลาวงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ออก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม แปด นะครับ สูตรนี้มีวิธีการคำนวณดังนี้เนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมใช้หลักพันนะครับของเลขห้าตัวลาวนะรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ คูณด้วยห้าคงที่นะครับ แล้วก็บวกด้วยนะครับผมหลักร้อยนะครับก็คือเลขสี่จำนวนสองครั้งอ่ะ ก็จะได้เท่ากับนะครับผม ห้าอ่า เจ็ดคูณห้านะครับผมเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้าก็จะได้เท่ากับห้านะครับ บวกด้วย สี่บวกสี่นะครับผมได้เท่ากับแปด ก็จะได้เท่ากับห้า บวกแปดนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็คือ ตอนนี้นะครับผมก็คือนี่อ่า <coughs> ห้าบวกแปดนะครับผมก็จะได้เท่ากับ <coughs> ห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสามนะครับ เอาแต่หลักหน่วยเป็นเลขสามเพิ่มแต้มไปก็เป็นสี่ ห้าแล้วก็หก ทีนี้มาเป็นสูตรคู่ชนนะครับผมเจ็ด เจ็ด สี่ สาม แปดเนาะ ใช้นะครับผมหลัก หมื่นก็คือเลขเจ็ด หนึ่งตัวนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขแปด สองตัวนะครับผมแล้วก็บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ <coughs> หลักหมื่นคือเลขเจ็ดนะครับผมยกเลขเจ็ดมาเลยนะ จากนั้นก็บวกเลขแปดนะครับแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเจ็ด ก็จะได้เท่ากับเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่นะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็นห้า หก และก็เจ็ดอ่ะ ทีนี้ตัวเลขนะครับผมชนกันนะครับผมอยู่ที่สี่นะครับผมตัดสี่ตัดห้านะครับผมแล้วก็ตัดหก เหลือเจ็ดนะครับจากนั้นก็เพิ่มแต้มไปเป็นแปด เก้านะครับแล้วก็ศูนย์ อ่าทีนี้ก็มาจับชุดกันนะครับผมก็จะได้ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกเก้าแล้วก็หกศูนย์ เลขเด่นลาวที่จะมาตัดในวันนี้นะครับผมเป็นสี่ห้าหก ชนด้วยนะครับ เจ็ดแปดเก้า ก็จะมีชุดดังนี้นะครับผมสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ดหกแปด หกเก้า จำนวนเก้าชุดนะครับ จากนั้นผมจะดึงเลขเด่นนะครับผมออกมาเป็นนะครับผมสี่ชุดเนาะก็จะมีนะครับผม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้าจำนวนหกชุด วิ่งเป็นห้าและก็หกนะครับสำหรับ หวยลาวเนาะ เพื่อนๆที่ชอบก็อ่ะ ลองไปใช้งานกันดูนะครับผมอ่าข้อมูลก็มีอยู่หกชุดนะครับผมบนล่างเนาะไม่ปักหลักนะครับ เด่นเด่นออกมาสี่ชุดนะครับผมเป็น โทษทีนะครับผม สี่เจ็ด อ่ะสี่แปด สี่เก้านะครับผมอ่ะอันดึงมาเก้าชุดก่อนนะครับ เก้าชุดเด่นๆเนาะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดึงกันออกมานะครับผมสี่ชุดเนาะ ดึงออกมานะครับผมสี่ชุดเนาะมีนะครับผม สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด จำนวนสี่ชุดนะครับ กันไว้นะครับผมก็จะเป็น สี่เก้าแล้วก็ห้าเก้าจำนวนสองตัวเนาะให้เป็นตัวกันนะครับ ฟันธงลงดาบนะครับผมสำหรับ หวยลาวสี่ชุดเน้นๆนะครับ อ่ะวันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับผมประมาณนี้แหละสำหรับสูตรหวยลาวนะครับผมสำหรับเพื่อนๆสมาชิก อ่าที่ชอบหวยต่างประเทศนะครับผมอ่ะมาลงข้อมูลบ้างเป็นบางครั้งคราวนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ